ถ้าโมเราทำผิดกฎหมายเต้นก็ไปแจ้งความเลยแม่ถูกจับอยู่แล้วเต้นแค่รอแป๊บเดียวนี่ป้าแมว
อ๋อได้รอแป๊บรอวันไหน
ไม่เต้นต้องคุยกับทนายสิถึงถ้าบอกเราทำผิดกฎหมายเต้นให้ตำรวจมาจับแม่เลย
ตาหน้าพี่ก็คุยแล้วตาหน้าจะนี่ยังคุยแล้ว
พี่ต้องการอะไรอีก
Drama ทวงหนี้แม่เจนนี่ 200,000 สวัสดีค่ะทุกคน Drama อะไรวันนี้มาถึง EP 2 แล้วเนาะอยากจะมาพูดถึงประเด็น Drama วันนี้ที่มีอยู่ก็คือเรื่อง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะวันนี้มี Drama เรื่อง ทวงหนี้แม่เจนนี่ 200,000 เราไปดูคลิปกันก่อนว่าวันนี้เหตุการณ์ Drama ในคลิปที่ทวงเงิน 200,000 เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
เจนนี่ให้เดือนละหมื่นไปเอารายการเดือนละ200,000นี่ผีไปได้การเลยนะเพราะว่าเรายังไปเรียนมัน
โอเคเอาไปเลยค่ะไม่ซื้อเอาไปทำ
เป็นนี่ยังไปแตกกระจอกกระตำงานเหมือนแล้ว
ถ้าว่าประเด็นเป็นออกไปนะออกไปจากเร็วเร็วแต่เอา
ไม่ ไม่
เดี๋ยวไป
ไม่ได้บุกรุกมา
แรกวันนี้ออกไป
ก็อยู่หน้าบ้านนี้ ได้ไม่เปื้อ เป็นนี่เพื่อนแล้วก็วันนี้แหละเอาตั้งไม่เปื้อมีปัญหา ก็ไปเจอก็ได้
หน้าไว้ตัวคนนี้
ได้เลย
มา
เพราะว่าวันก่อนมีก็แรงมาเลยอ้นแล้ว
มันเป็นคือเรา
เศร้าไม่ใจจ่ายนี่เจนนี่เลยเนี่ยตอนนั้นก็เล่นกัน
ก็ไม่ได้มาหนังตาได้รับใจเดิน
ถ้าโมเราทำผิดกฎหมายเต้นก็ไปแจ้งความเลยแม่ถูกจับอยู่แล้วเต้นแค่รอแป๊บเดียวนี่ป้าแมว
อ๋อได้รอแป๊บรอวันไหน
ไม่เต้นต้องคุยกับทนายสิถึงถ้าบอกเราทำผิดกฎหมายเต้นให้ตำรวจมาจับแม่เลย
ตาหน้าพี่ก็
จากคลิปก็พอจะเห็นแล้วนะคะว่า ในคลิปเนี่ยมีเจ้าหนี้ที่ พยายามเข้าไปทวงถามให้คุณเจนนี่เนี่ยใช้หนี้ ให้กับคุณแม่ที่ไปกู้ยืมมา 200,000 บาทนะคะซึ่ง ในคลิปก็จะมีการตอบโต้กันระหว่างเจ้าหนี้กับคุณเจนนี่ เจ้าหนี้เนี่ยก็พยายามที่จะบันทึกคลิปแล้วก็ ทวงถามให้คุณเจนนี่เนี่ยใช้หนี้ 200,000 ให้กับคุณแม่นะคะแล้วก็คุณเจนนี่ก็พยายามที่จะบอกว่าให้ไปคุยกับทนายไปคุยกับทนายไปเคลียร์กับทนายซึ่งเรื่องนี้ มันก็นำมาสู่ประเด็นคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานะที่เป็นลูกหนี้นอกระบบ แล้วก็ถูกมาทวงหนี้แบบเนี้ย เจ้าหนี้ทำได้ไหมแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไปเคลียร์กับทนายได้ไหมเดี๋ยววันนี้จะมีความรู้เรื่องกฎหมายจากนักกฎหมายมาฝากแต่ว่าตอนนี้พูดถึงกรณีในคลิปก่อนอย่างล่าสุดนะคะทางฝั่งผู้จัดการของคุณเจนนี่เนี่ยก็ออกมาบอกนะคะว่า คลิปเนี้ยคลิปทวงหนี้เนี่ยเป็นคลิป เก่าแล้วเนาะที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ2ปีได้แล้วมั้งที่เขาบอกมาแบบนี้นะ ซึ่งหนี้ส่วนนี้เนี่ย ก็ได้ใช้ไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้ มาพูดถึงต่อในเรื่องของการทวงหนี้ของเจ้าหนี้นอกระบบบ้าง ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์แบบเนี้ย ใครผิดใครถูกวันนี้พรก็มีโอกาสได้พูดคุยกับ นักกฎหมายนะคะที่อยู่บริษัททนายคู่ใจคุยกับพี่ปิยณัฐสุขยังนะคะซึ่ง พี่เขาก็บอกว่าอย่างกรณีของคุณเจนนี่เนี่ย ซึ่งถ้าว่าตามกฎหมายแล้วนะ เจ้าหนี้เนี่ยสามารถทวงหนี้ได้ค่ะ แต่อย่างกรณีที่เกิดขึ้นมีการนำคลิปมาเผยแพร่ให้บุคคลที่ 3 ได้รู้ ซึ่งการนำคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ให้บุคคลที่ 3 หรือว่าให้สาธารณะรู้แบบนี้ ถือว่าเจ้าหนี้มีความผิดนะคะ เดี๋ยวไปฟังมุมมองกฎหมายกันค่ะ
การที่แม่ของคุณเจนนี่ไปกู้ยืม แต่เจ้าหนี้เนี่ยมาทวงกับทางคุณเจนนี่เนี่ยอย่างเงี้ยในทางกฎหมายเนี่ยถือว่าสามารถทำได้นะครับ ไม่ผิดอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีพรบการทวงถามหนี้ออกมาแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าพรบการทวงถามหนี้นี้ก็ยังให้สิทธิ์กับทางเจ้าหนี้สามารถไปทวงกับบุพการีนะครับ เช่นพ่อแม่นะครับ ไปทวงกับ ทางลูกนะครับ หรือผู้สืบสันดานนะครับ หรือทวงกับสามีหรือภรรยาก็ได้นะครับนี่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่เป็นความผิดแต่อย่างใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการทวงหนี้นั้นนะครับ กฎหมายก็ได้ระบุได้บัญญัติเอาไว้นะครับ ว่าห้ามใช้ความรุนแรงนะครับ ห้ามไปข่มขู่หรือห้ามเปิดเผยการเป็นหนี้นะครับของลูกหนี้เนี่ยต่อบุคคลที่ 3 ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในมาตราที่ 11 นะครับ นอกจากเรื่องการข่มขู่ใช้ความรุนแรงแล้วนะครับ ในอนุหนึ่งเนี่ยยังรวมถึงการกระทำอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ชื่อเสียงด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้อันตรายมากเลยนะครับ ยังไม่เคยมีใครฟ้องตัวนี้นะครับ ปกติเราจะเคยเห็นแต่เรื่องของการนำลูกหนี้ไปประจานทางโซเชียลและฟ้องกันด้วยเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ แต่ถ้าไปดูดีๆในมาตราที่ 11 อนุที่ 1 นะครับ บอกว่าการกระทำอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ชื่อเสียงเนี่ยคุณเจนนี่เนี่ยนะครับได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไปทวงหนี้อย่างนั้นแล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียลนะครับ อย่างเงี้ยนอกจากผิดในเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา 328 แล้วนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 นะครับ อันนี้เนี่ยจะผิดนะครับในเรื่องทวงหนี้แล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงด้วยนะครับในมาตรา 11 อนุ 1 ซึ่งมีความผิดนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะครับ หรือปรับสูงถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้เป็นกฎหมายพรบการทวงถามหนี้ในมาตราที่ 41 นะครับ แม่จะเห็นว่ากู้ยืมกันแค่แสนสองแสนแต่ค่าปรับหลายแสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คุ้มกันเลยนะครับ เจ้าหนี้ทั้งหลายก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเจ้าหนี้นอกระบบการไปทวงคุณมีสิทธิ์ทวงได้ แต่ถ้าเขาไม่จ่ายคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประจานเขาทำให้เขาเสียชื่อเสียงนะครับ อย่างนี้ทำไม่ได้นะครับ สิทธิ์ที่คุณจะใช้ได้คือทวงแล้วใช้สิทธิ์ทางกฎหมายอาศัยคำสั่งศาลนะครับ ไปดำเนินการฟ้องร้องบังคับคดียึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดเอานะครับ
พี่ปิยณัฐก็ยังบอกเพิ่มมาอีกนะคะ ว่าอย่างกรณีของคุณเจนนี่นี่นะคะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น อ่ะ ถามว่าณสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเจนนี่นะเราไม่ได้ไปกู้ยืมเงินมา แม่เราไปกู้มาพ่อเราไปกู้มาแล้วเจ้าหนี้มาทวงกับเรา ถามว่า เราไม่ใช้หนี้ให้ได้ไหม ถ้าในตามหลักของกฎหมาย เราไม่ได้เป็นคู่สัญญากับ เจ้าหนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้หนี้ให้ก็ได้แต่ในหลักของ พ่อแม่ลูกจริงๆถ้าลูกอยากจะหาเงินมาช่วยพ่อแม่ใช้หนี้อันเนี้ยได้แต่ถ้าอย่างกรณีของคุณเจนนี่เจ้าหนี้จะไป เรียกร้องให้คุณเจนนี่มาใช้หนี้แทนคุณแม่เนี่ยคุณเจนนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธที่จะให้เจ้าหนี้เนี่ยคุยกับทนายได้เพราะว่าคุณเจนนี่ไม่ใช่ลูกหนี้โดยตรงค่ะ อันนั้นในมุมของกฎหมายเนาะก็จบไปแล้วแต่มาพูดถึงในมุมที่ การใช้ชีวิตล่ะ ทำไมทุกคนถึงมีความจำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบ พรเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่อยากไปกู้หนี้นอกระบบเลย ถ้า สามารถเข้าถึงการกู้สินเชื่อของธนาคารได้อย่างง่ายๆ อย่างเคสนี้ที่พรไปเจอค่ะพรก็มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่เขาพี่ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่ พรกำลังคุยด้วยอยู่นี่นะคะพี่เขาก็เล่าว่าช่วงนั้นที่ทำงานใหม่ๆเข้าทำงานใหม่ๆลูกก็ ยังเด็กอยู่เลยเนาะเด็กก็ป่วยเยอะ ที่บ้านก็หารายได้กัน2คนก็คือพี่เขาแล้วก็สามีพี่เขา ช่วงนั้นเงินเดือนรวมกัน2คนเนี่ยพี่เขาบอกว่าอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทเอง แล้วก็ เงินค่าใช้จ่ายที่บ้านไม่พอ รายรับไม่พอรายจ่าย อย่างนี้แหละแล้วก็ทีเนี้ยก็เลยจะไปกู้ธนาคารพอจะไปกู้ธนาคารก็เลยไปติดเครดิตบูโรเครดิตบูโรก็คือ เขาเคยมีประวัติถูกยึด รถ มอไซค์แล้วก็ รถยนต์ไปทำให้กู้สินเชื่อกับธนาคารไม่ผ่านนะคะ ก็ติดข้อนี้ อันนี้ก็เลยเป็นความจำเป็น ให้พี่เขาเนี่ย บีบให้พี่เขาต้องหันไปเลือก ที่จะกู้หนี้นอกระบบ เดี๋ยวไปฟังพี่คนนี้เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้ไปกู้
กู้มาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
200,000นะคะ
200,000ปีไหนคะ
ปี 50นะคะ
50ทำไมเราถึงต้องไปกู้นอกระบบคะตอนนั้น
ตอนนั้นเรากู้ธนาคารไม่ได้ค่ะเพราะว่าติดเครดิตบูโรธนาคารพอขึ้นปุ๊บเขาก็ไม่ให้กู้เลย
อ๋อ
อย่างเราโดนยึดรถยึดอะไรไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นเครดิตบูโร
ค่ะ
ธนาคารก็ไม่ให้กู้ก็ต้องกู้นอกระบบใช่ค่ะ
ไม่ให้กู้เลย อืม ตอนนั้นที่ไปกู้มาดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
ร้อยละ10 บาท
ร้อยละ10 บาท เราต้องเอาอะไรไปวางมัด
ต้องเอาบัตร ATM ที่ว่าเงินเดือนเข้าไปไว้กับเขาอะค่ะ แล้วพอถึงสิ้นเดือนมาเขาก็กดไป
เท่าไหร่คะ
ก็20,000
เดือนละ20,000
ใช่ค่ะ
เงินเดือนตอนนั้นเท่าไหร่
ก็วางบัตรไว้2ใบของแฟนใบหนึ่งของเราใบหนึ่ง
โห แล้วตอนนี้หมดหรือยังคะ
ก็ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ทยอยใช้ไปเรื่อยๆก็หมด
หมดตอนไหนคะ
หมดตอน60นะคะ
60ทั้งหมด โอ
ทยอ้ยใช้อะค่ะทีละหมื่น20,000ก็หมดไป้
โอ ลำบากไหมตอนนั้นที่ไปกู้เนี่ย
ลำบากค่ะลูกเรียน
อื
แล้วลูกเรียนแล้วก็ลูกยังเล็กอยู่หาไม่ทัน
ม
กู้ธนาคารไม่ได้
อืม อืมก็เลยต้องไปกู้หนี้นอกระบบแทน
ใช่ค่ะ
อืมง่ายไหมกู้ง่ายไหมตอนนั้น
กู้อะถามว่าถ้าเรากู้กันเองนอกระบบอะมันง่ายกว่าธนาคารไงเพราะธนาคารต้องเช็คนู่นเช็คนี่เช็คประวัติต้องเอาหลักทรัพย์ค้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากู้อย่างเงี้ยเราเขาเชื่อใจเราเขาก็ให้เราเลย
อ่า อืมมีการทำสัญญาเขียน
ไม่ได้ทำ
ไม่มีเขียนเอกสารเลย
ไม่มี
โอ้แค่เอาบัตร ATM เงินเดือนไปวาง
ใช่ค่ะคนงานด้วยกันนะคะช่วยกัน
นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่าการเข้าถึงสินเชื่อกับธนาคารต่างๆในยุคนี้ มันไม่ง่ายเลยไม่ว่าจะยุคนี้หรือยุคไหน มันก็ยากทุกทีมันก็เลยเป็น อีกมุมหนึ่งทำให้คนเนี่ยบีบให้คนเนี่ย ต้องไปพึ่ง การกู้หนี้นอกระบบมา อย่าง Drama วันนี้นะคะที่พรนำมาฝากก็หลักๆก็จะเป็นเน้นเรื่องของการกู้หนี้นอกระบบนะคะทั้งในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็เหตุผลความจำเป็นที่หลายคนต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบ มันสะท้อนให้เห็นปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเรานะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนก่อนที่จะ ตัดสินใจทำอะไรใช้เงินโดยเฉพาะยุคนี้ในยุคของโควิดก็ ใช้เงินอย่างมีสตินะคะ เพราะว่า ตอนนี้การเข้าถึงสินเชื่อในระบบเนี่ย ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ฝากกด Subscribe ใน YouTube Pawn Thidapawn ด้วยนะคะ